อะไร มาเหรอ
โอ้ frame rate น่ารักเชียว
ทำไมฮะ
16 17
อันนี้เราตอกตอกไม่ยังจ๊ะโอเค สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีตังตอกตอกนะครับ แล้วก็ใน แอปแดงและพี่มาร์คด้วยนะครับ ก็กลับมาอีกแล้วนะจ๊ะนะครับ หลังจากที่วันนั้นเราอัปเดตสต็อกไปใช่ไหม
ครับ
แล้วก็โอ้โห พึบพับนะครับ ปล่อยรถไป4คันแล้ว
โอ้
<laughs> โอเค
อะไรเนี่ย
แล้วก็ต้องบอกเลยว่า ผมเลยตั้งชื่อไลฟ์แบบนี้เลยนะครับ ก็คือถ้าอยากได้รถสวยต้องรีบแล้วนะครับ เพราะว่าเดือนนี้ อ้าวไม่มาทำงานล่ะ <laughs> น้องน้องที่ทำงานเขาอยู่แถวนี้เขาเดินผ่านเฉยเลย แต่วันนี้วันหยุดเขาอ่ะ
เรียกหน่อย
โอเคนะครับ เดี๋ยวเราพาชมรถสวยกันดีกว่าแน่นอนนะครับรถของเราคัดประวัติคัดสภาพเช่นเดิมนะครับ รับประกันรถดีไม่มีชนหนักจมน้ำตัดต่อพลิกคว่ำหรือว่ากรอไมล์ใดทั้งสิ้น
ครับ
รถทุกคันนี่คือรถเกรด A
นะ
นี่ถ้าไปสอบตอนสอบก็ได้แบบ 98 99 อ่ะ เต็มร้อย
อ๋อ
ตัดไว้เลยเดี๋ยวมันถามว่าเต็มเท่าไหร่เต็มพันฉันจะตกไม่ได้ เต็มร้อยเลยลูกค้านะครับ เรียกได้ว่าเป็นเด็กหัวดี
ฮะ
นะลูกค้าทุกคันเลยนะครับ ก็เรามีให้เลือกเยอะกระบะเก๋ง SUV นะครับ สนใจรุ่นไหนประเภทไหน
ครับ
สอบถามแจ้งได้เลยนะ
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นรุ่นที่หายากสักเท่าใดสักเพียงไหน คอมเมนต์ไว้เดี๋ยวเราจัดการให้หาให้นะครับ ก็ตอนนี้ลูกค้าอย่างที่เห็นเลยนะครับ ว่าเดือนที่ผ่านมาบอกอีกทีมันหล่อมมากๆ อันนี้คือจัดซื้อเขาซื้อเข้ามาเข้าประมาณ 6-7 คันแล้วนะ
อ่าฮะ
แต่ก็ยังดูน้อยเพราะว่าเดือนที่แล้วปล่อยไปเยอะนะครับ ลูกค้านะ
เออไม่ทันเลย
ไม่ทันจริงๆนะครับ โอเคมาเรามาดูกันดีกว่าวันนี้ก็ นะครับ พาชมรถคันที่น่าสนใจดีกว่า อย่างเช่น พวกรถหรูๆแบบนี้ลูกค้า ถ้าเป็นสมัยก่อนปี 2 ปีที่แล้ว คันนี้อย่างน้อย 13,000นะครับ ด้วยความเป็นตัว แต่ตอนนี้นะ น่าจับต้องขึ้นเยอะลูกค้าผ่อนแค่ประมาณเดือนละ 9,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับสำหรับ Toyota Camry ตัว 2.0 ตัว G ปี 2018 คันนี้สีบรอนซ์เงินนะครับ เป็นตัวโฉมใหม่ด้วยนะครับ ราคา 585,000 บาทผ่อน 9,000 ผมมีคู่แฝดอีกคันหนึ่งคือนี้ เป็นสีดำเพิ่มราคามา 10,000 เพราะเขาเป็นสีหายากสีนิยมนะ 595,000 บาทผ่อน 9,000 เหมือน ตอนนี้โปรโมชั่นคือส่วนลด 30,000 บาทลูกค้านะครับ เอาไปใช้ได้เลยนะจ๊ะ โอเคมา นี่อีกคันหนึ่งที่ผมว่าสุดคุ้มเลยนะ คือ 2 คันข้างหลังนี้ นี่สามหลังนี้ดีกว่า เอาคันนี้ก่อน CRV ตรงนี้จะร้อนหน่อย เรารีบมารีบไป ใครสนใจลูกค้า CRV ตัว 5 ที่นั่งนะครับ ตัวท็อปขับ 4 ราคาเพียง 400,000 กว่า 95,000 บาท ผ่อน 8,000 ตลอดสัญญา อันนี้ตัวท็อปขับ 4 ผ่อน 8,000 ตลอดสัญญานะครับ โคตรคุ้มค่า อันนี้คือต้องรีบจับจองลูกค้า รถปี 15 ก็จริงแต่นิดนึงแล้วกันอยากให้ลูกค้าดูสภาพนะ 15 เป็นเพียงแค่ตัวเลขนะครับ บอกเลย อันนี้คือกรณีรถมือสองเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่ไปเจอผู้สาวข้างบ้านอายุ15 อันนั้นพรากผู้เยาว์นะฮะ แต่อันนี้รถมือสองยังได้ครับ ลูกค้าปี 15 แต่ยังสวยยังกริบอยู่เลย จัดได้เลยลูกค้านะครับ โอเค มาต่อไป นี่ดีกว่า Xpander อันนี้เอาตัว 7 ที่นั่งไปเลยดีกว่าสำหรับ Mitsubishi Xpander นะครับ ตัว 1.5 GT ปี 2020 นะครับ นั่งได้ 7 ที่นั่งนะครับ แอร์เย็นๆฉ่ำๆลูกค้าปี 20 แบบนี้ แต่ราคาเพียง
ครับ
525,000 บาททำไมวันนี้กูเหนื่อยวะ
เดินเฉยเลย
525,000 บาท ไปดูอะไรมาเนี่ย ผ่อนแค่ประมาณ 8,000 กว่าบาท ลูกค้าได้ 7 ที่นั่งแบบสวยๆ สีดำตัวท็อป อันนี้คือยังไม่มีชุดแต่งเลย แต่ถ้าลูกค้าอยากได้ชุดแต่ง
อ่ะยังไง
ลูกค้านึกภาพชุดแต่งมาเลย หรือว่าหามาเลยก็ได้ แล้วส่งมาให้เราหรือทำให้เลย
เฮ้ย
อ่ะ มาคันต่อไปอันนี้สุดคุ้มของแท้ทำไมติดเหน่อวะเนี่ย
เรียบร้อย
ขออภัยลูกค้าด้วยนะครับ ผมติดเหน่อจริงว่ะ ผมเป็นคนกรุงเทพนะ อันนี้พูดตรงๆผมเหน่อมาจากไหนวะ
กรุงเทพอำเภอไหนฮะ
อำเภอเมืองก็ได้อ่ะนี่ <laughs> อ่ะต่อไป Sienta ลูกค้า Toyota Sienta นะครับ ตัวนี้ตัว 1.5G ปี 2018 นะครับ เป็นเขาเรียกว่าเป็น MPV 7 ที่นั่ง แต่ด้วยความประตูสไลด์ไฟฟ้าอ๋อรถล็อก <laughs> นะครับ ประตูสไลด์ไฟฟ้านะครับ แต่อันนี้รถล็อกมันเลยเปิดไม่ได้ ในราคาพิเศษลูกค้าราคาเพียง 459,000 บาทนะครับ ลูกค้า 459,000 บาทนี้ลูกค้าได้รับรถสวยสีขาวจั๊วๆนะจ๊ะว่าไงจ๊ะ
พี่รัชไกรคงทัพครับผมบอกว่ารถสวยครับ
ขอบพระคุณพี่รัชกายกองทัพมากเลยครับ มันพูดอย่างนี้ผมเลยพูดตามนะครับขอบคุณมากเลยนะครับ ของเรารถสวยจริงคัดสวยจริง
อ้าว
ไม่ดับเหรอ
ตอกตอกบอกไลฟ์ไม่มีเสียงค่ะไม่
แม่ ฮัลโหลได้ยินไหมตอกตอกอ่ะเมื่อกี้ตอกตอกคือไม่ได้ยินเสียงเลยใช่ไหมเราเริ่มแต่สวัสดีใหม่เลย
อ่า
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นลูกค้าตอกตอกครับ Sienta 1.5 ตัว G ปี 2018 กับราคาของเขานะจ๊ะ 459,000 บาทเป็น 7 ที่นั่ง MPV 7 ที่นั่งนะครับ ประตูสไลด์ไฟฟ้านะครับ
ประตูสไลด์ไม่น่าลงนอกสบู่นะ
เล่นมุกเลยนะ เล่นมุกอะไรไม่ถามกันเลยนะครับอ่ะ HRV คันนี้ลูกค้าปี 2021 อันนี้คือขายแล้ว
เฮ้ย อันนี้คอมเมนต์เข้ามา
แต่ มีใครชอบ HRV ไหม ผมมีอีกคันหนึ่ง
คอมเมนต์เข้ามา
แต่อยู่ข้างหลังจ้ะ
อันนี้จากพี่รัชกายครับบอก
ครับผม
FC จากประจวบฮะ
ขอบคุณมากครับพี่ราชกายครับ ถ้ามีโอกาส เดี๋ยวผมดูแลนะครับ ได้มาซื้อรถกับเราเดี๋ยวผมดูแลเต็มที่เลยนะจ๊ะ เอามาต่อไปดีกว่า คันนี้รอปล่อย คันนี้รอปล่อย เอามา FC นะครับ เฟสทุย Honda Civic ลูกค้าผมขอดูไลฟ์สักครู่หนึ่ง ทำไมคอมเมนต์มันหล่อยขนาดนั้นเลยเหรอ ทักทายหน่อยตอนนี้ตอกตอกมีคนดูกี่ท่านครับ
15ครับ
อุ้ยขอบคุณมากเลยครับ15ท่านนะแล้วไอ้นี่ล่ะแอปแดงล่ะ
แดงๆอ่ะ74ฮะ
74แล้ว Facebook ล่ะอุ้ย พี่มาร์กอะ
พี่มาร์คไข่ครับ
โอเค200คนเลยนะถือว่าเยอะนะครับโอเค <laughs> อามา Civic ดีกว่า
ครับ
ถ้าถามผมนะว่าโอมแนะนำ Civic สักคันหนึ่ง
ครับ
เอาคันที่สวยที่สุดน่าขับที่สุดเลย นะและโอมชอบที่สุดคันไหนโอมเลือกคันนี้นะจ๊ะ
ทำไมครับ
เพราะว่าคันนี้คือ Honda Civic นะครับ 1.8 ตัว EL นะครับปี 2021 ลูกค้านะครับตัวนี้บอกได้เลยว่าปีใหม่
อือฮึ
ไม่เพียง 70,000 โล
เฮ้ย
สภาพดีสีดำตัด เนี่ยโครเมียมสีเงินแบบเนี้ยมันโคตรเท่ขออภัยนะครับขอคำหยาบเลยโคตรเท่
อืม
โคตรหล่อโคตรเท่
เออ
นะเหมือนเพลงพี่แจ๊ดเลย
เพลงไหนฮะ
โคตรวิ่ง โคตรจริง <laughs> โคตรวิ่งบอกเลยสวยจริงลูกค้าแล้วมันโฉบเฉี่ยวมากโคตรวิ่งโคตรซิงโคตรแสดอ่ะ
กดหนึ่ง
บอกเลยลูกค้าและที่สำคัญคันนี้ลูกค้าถ้าเป็นตัวปีนี้ไม่
ครับ
70,000 ลูกค้าปี 21รถใช้แค่3ปี
เออ
ธรรมดามัน7กว่า
อ่า
แต่คันนี้ 645,000 บาทผ่อนแค่ประมาณหมื่นต้นๆเท่านั้น
ไม่กอด
ไม่ 70,000 ไม่แท้รับประกันด้วยนะลูกค้าของเราไม่มีกอไม้ไม่มีกลับไม้นะครับเลขไม้แท้ทุกคันนะใครสนใจจัดมาได้เลยนะคันนี้บอกเลยว่าซื้อไปใช้ไม่ผิดหวังสาวกรี๊ดแน่นอน
เพราะว่ารถเท่
ไม่เพราะว่าเหยียบเท้าเขาแค่อะไรเนี่ยเล่นอะไรเนี่ย เล่นอะไรเนี่ยเอามาข้างๆกัน ลูกค้าเอาทรงหล่อทรงเท่เหมือนกันสำหรับ Honda Accord นะครับตัวนี้ Honda Accord บอกอยู่แล้วนะครับชื่อของเขาโคตรแอค จ้ะ สอนอยู่ อ้าว เขาก็รู้แล้วว่ากูไลฟ์สดเขาก็ถามกู <laughs> เอ้าเนี่ยแหละครับลูกค้านะครับพนักงานรีเจนนะฮะโอเคมา Accord นะครับสีขาวคันนี้ตัว 2.0 ตัว EL ปี 2017 นะครับ
ครับ
ตัวนี้บอกได้เลยว่าเลขไมล์คือแสนต้นน่าจะ110,000ประมาณนี้นะลูกค้านะครับสีขาวจ้ะ
มีคอมเมนต์เข้ามา จากคุณแชงคูใครฮะบอกว่าสีแดงสีดำอันนี้เขาพิมพ์ภาษาคาราโอเกะมา
สีแดงสีดำ
เออ น่าจะหาที่
อ๋อหมายถึงว่า Accord เหรอเอ้ย Civic วะ
อาจจะ
สีแดงสีแดงไม่มีแต่สีดำมีแล้ว นะครับสีดำสวยโคตรเลยนะครับแต่ถ้าสีแดงลูกค้าบอกรุ่นนิดนึงเดี๋ยวผมหาให้
เฮ้ย
ผมหาให้แต่ Accord ตอนนี้มีสีขาวนะครับสวยเลยลูกค้านะครับตัว 2.0 EL ปี 2017 กับราคา 599,000 บาทผ่อน 9,000 ตลอดสัญญา Accord ผ่อน 9,000 นะครับ ลูกค้าหาไม่ได้ที่ไหนแล้ว สภาพด้วยสภาพดีมากๆ ยิ้มแป้นเลยนะ <laughs> หมายถึงเขาอะยิ้มแป้นเลยนะ นี่ลูกค้าสภาพดีมากๆนะครับ ภายในจะเป็นโทนสีดำทั้งหมดเลยนะครับตากล้องให้ เร็วหน่อยเฮ้ย <laughs> ลูกค้าจะหลับแล้วนะครับ นี่โทนสีดำหมดเลยลูกค้านะครับ ออปชั่นเต็มหน้าจอกล้องส่องถอยเบาะปรับไฟฟ้านะครับ memory เบาะมีครบนะครับ เราเล่นอย่างนั้นบ้างไหม
อะไรนะ
ลูกของลูกค้าครับ วันนี้ผมมีรถมาให้ลูกของลูกค้าดูนะครับ ก็คือกระบงกระบะฟอร์ <laughs> เดี๋ยวอันนี้ผมกะจะเล่นอยู่
อะไร มีคนส่งหัวใจให้
นะอ่ะ ขอบคุณมากเลยครับ
ส่งหัวใจนี่คือแบบ เขาส่งหัวใจอย่างนี้มาให้แบบเป็น
หัวใจ อ๋อขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากเลยครับ
เขาส่งของขวัญมาให้
เฮ้ย ของขวัญอันแรกของชีวิต
คุณครูแมวน้อย
ขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณมากเลยโอ้ยแล้วเราสามารถทำเอาของขวัญไปทำอะไรได้ปะ
อ่าสามารถ
จริงไหมเนี่ยเอาละครับผมรวยแล้วมา <laughs> ขอบคุณมากเลยนะครับถือว่าเป็นกำลังใจนะจ๊ะอ่ะ
เขาบอกว่าตู้สวยกว่า
Ford Ranger ลูกค้า ผิดช่องมั้วะ
ไม่ไม่ใช่ฟอร์ดนี่นั่นแต่
เดี๋ยว ไม่รู้ Ford นู่นไงผิดช่องแป๊บนึง แม่งจะเข้าช่อง3เดินช่อง7เฉยเลย นี่ Ford Ranger โอ้โหข้างหลังเข้าไม่ได้ เอางี้ขออนุญาตเลยลูกค้าพูดเฉยๆแล้วกันไม่เห็นตัวถ่ายรถไปเลย Ford Ranger ลูกค้า 2.2 XLT นะครับคันนี้สีขาวสวยมากชุดแต่งรอบคันรอบคันนี่คือรอบคันจริงนะสเกิร์ตหน้าสกูตหลังอะไรมีเต็มไปหมดเลยนะครับลูกค้าแล้วก็ปี 19 นะภายในสวยงามนะครับตัวเกียร์ออโต้ยกสูงนะครับคันนี้ ราคา 495,000 บาท ผ่อนประมาณ 8,000 กว่าๆตลอดสัญญานะครับตัวนี้นะ กระบะสวยๆชุดแต่งครบผ่อน 8,000 เท่านั้น มาส่วนฟอร์ดอีกคันนึงผมมีคันนี้สีเทาดำ แต่ของเขาจะเป็นปี 20 นะครับจะได้ปีใหม่กว่า นะเลขไมล์คือประมาณ 100,000นะตัวนี้ปี 20 ราคา 525,000 บาทนะครับเป็น4ประตูเกียร์ออโต้ยกสูงเหมือนกัน มาอ่ะ อันนี้ของจริง โคตรวิงโคตรซิงโคตรแสนของจริงนะลูกค้าไททันนะครับมิตซูบิชิไททันตัว 1.5 GT ปี 2019 นะครับเป็นตัว 4 wheel ขับ 4 ด้วย นะครับเลขไมล์ 120,000นะใช้งานมาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับแต่ลูกค้าตัวนี้ตัวท็อปสุดนะครับหน้าจอพวกกล้อง 360 องศาเซ็นเซอร์รอบคันมีให้ครบเลยแถมเป็นตัวขับ 4 ด้วยชุดแต่งรอบคันแล้ว นะและสีส้มนี่คือสีส้ม สีส้มอ่ะไม่ใช่สีส้มธรรมดามันคือสีส้มอ่ะมันโคตรส้มเลยแต่สวยนะครับลูกค้าเนี่ยออกดงออกแดดอยู่ในร่มก็สวยนะครับลูกค้า
อยู่ในโรงเริ่มก็สวย
ในลงในร่มก็สวยออกดงออกแดดก็สวยเหมือนกัน เอามา เอาพวกตัวนี่ดีกว่า SUV PPV ตัวหรูๆหน่อยดีกว่านะครับ CRV
ครับ
นี่ผมมีตัวนี้จริงๆ ผมมี 2 คัน
ครับ
ผมมี CRV ตัวขับ 4 2 คันลูกค้านะครับ ตัวหนึ่งเป็นตัวสีดำตัวนี้อย่างที่ลูกค้าเห็นนะ1 2.4 ตัว EL ปี 2019 นะครับ สีขาวเป็นตัวขับ 4 ท็อปสุด
ครับ
กับอีกคันหนึ่งฝาแฝดจะเป็นสีขาวปี 18 เป็นตัว
อ่าฮะ
4 wheel เหมือนกัน
ครับ
ชอบคันไหนเลือกได้เลยราคาเท่ากันด้วย 735,000 บาท
อ่าฮะ
ก็ผ่อนประมาณ 11,000ได้
อ่า
CRV ตัวท็อปขับ 4 ไปใช้
อืม
โคตรคุ้ม โคตรคุ้มจริงนะ หรือจะเป็นนี่ Fortuner ผมมีให้เลือก 2 ตัว มีให้เลือก 2 ตัว Fortuner นี่ ถ้าลูกค้าแบบว่าชอบหน้าแชมป์
ครับ
หาตัวท็อปเครื่อง 3,000 ขับ
ครับ
4 นี่
นี่
ลูกค้า Fortuner ตัว 3.0 ตัว VD4D นะครับ ปี 2012 ตัวท็อปสุดขับ 4 เลย ชุดแต่ง TRD รอบคันนะครับ แล้วก็สำหรับตัวนี้ใหม่ทุกอย่างลูกค้า Android ทำมาให้ใหม่ หน้าจอดูหนังทำมาให้ใหม่ นะลูกค้าคือลูกค้าได้ของใหม่ๆเลย <coughs> ทำไมกล้องตอกตอกมันกระสั่นอย่างนั้นนะ
ใช่ใช่
เริ่มแล้วเหรอเริ่มแล้ว
แล้ว
นะลูกค้า คันนี้ลูกค้าราคาเดิมของเรานะ599,000 บาท ตอนนี้เอาไปเลย555,000จ้า เอาไหมสวยๆเลยนะครับ ลูกค้าคันนี้นะ หรือว่าถ้าลูกค้าอยากได้ปีใหม่ๆหน่อย เอาปี 19เข้ามาได้ขนาดพี่ยังเข้าได้เลย น้องดูตัวพี่ด้วย <laughs> อ่ะ นี่ 19 ลูกค้าปี 2019 นะครับ เป็นตัว 2.4 ตัว V ปี 19 อันนี้คือตัวใหญ่ๆ
ครับ
สวยๆ เลยสีขาวนะครับ 899,000 บาทผ่อนประมาณ 14,000
ใหญ่มากๆ
ใหญ่มากๆเลยนะลูกค้า
โคตรโคมเลย
มา หรือว่าถ้าลูกค้าเอาเป็นตัวแบบไฮบริดป่ะ
ครับ
นี่ตัวไฮบริดข้างๆผมเลย Toyota Cross
อ๋อ
อันนี้บอกเลยนะ ได้รับความนิยมเยอะ
ครับ
แล้วก็ใครซื้อของเขาโชคดีมาก เพราะว่าปีที่แล้วเขาเพิ่งขยับ รับประกัน
ใช่
จาก Toyota จาก 3 ปีเป็น 5 ปี เพราะฉะนั้นตัวนี้ทำให้ประกันของ Toyota ยังเหลือนะครับ
อ่า
และที่สำคัญระบบไฮบริดของเขาลูกค้าไฮบริดเนี่ยเขารับประกันแบตเตอรี่ 10 ปี ตัวนี้เหลืออีก 7 ปี
โอ้โห
คือใช้ได้ยาวๆ ลูกค้าอ่ะกับตัวนี้ Toyota Corolla Cross นะครับ ตัว 1.8 Hybrid Premium ปี 2021 สีขาวนะครับ
ครับ
ช่วยชาร์จไปด้วยแบบนี้เลยลูกค้านะ น่าใช้งานมาก ๆ นะครับ ราคา 775,000 บาทผ่อนประมาณ 12,000จ้ะนะลูกค้าสวย ๆ เลย เออ
ยังไงต่อ
แต่นี้เข้าใหม่นะ BRV
เข้าใหม่ตามมัน
อันนี้ปี 19 ขอดูภายในแป๊บนึงนะ ปี 19 BRV 7 ที่นั่ง
อันนี้
สวยเลย แต่ผมมีอีกคันหนึ่ง
นะ
อ่ะคันนี้มันเพิ่งเข้าราคาไม่ออกมันปี 19 แต่ผมมีอีกคันหนึ่ง
ไหนไหน
ตัวปี 16 มั้ง ผ่อน 6,000
อ่า
นี่ดูดีกว่า
หน่อยพูดถึงนะ
นี่ ผมมีเพิ่งเข้ามาเลยลูกค้านี่ แต่ตอนนี้เก็บงานก็ไปเยอะแล้ว BRV 1.5 SV ปี 2016 ลูกค้าราคาของเขานะจ๊ะ 399,000 บาทผ่อน 6,000 ผ่อน 6,000 และสภาพดีสภาพสวยเลย ชุดแต่งมาครบเลยนะ อันนี้ก็เนี่ยโหถือว่าเก็บงานเกือบครบแล้วล่ะ เหลือน่าจะแค่ขัดสีอะ
อ่า
แต่สวยจัดบอกเลยนะลูกค้า โอเค นะ มา แล้วก็มีซิตี้ด้วยนะ เข้าใหม่2คัน จะมีคันตัวนี้นะ ตัวหนึ่งเป็นสีตัวสีเทาดำ
ครับ
นะครับ กับข้างบนเป็นสีน้ำเงินกลม
นี่
เนี่ยต๊อกต๊อกพาไปดูน้ำเงินกลมด้วยดินี่ ข้างบนสีน้ำเงินกลมจะเป็นตัว V Plus ทั้งคู่เลยลูกค้านะครับ ชอบคันไหนแจ้งได้เลยราคาเนี่ยประมาณ 400,000 กว่าๆผ่อน 7,000 ตลอดสัญญานะ กับ HRV นี่ อันนี้เข้าใหม่มาเหมือนกัน ตัว EL ลูกค้า 1.8 ตัว EL ปี 19 นะครับ
ครับ
สวยๆ เลขไมล์หลักหมื่นด้วยนะ ใครกำลังหาตัว EL ตัวท็อปอยู่ปี 19 มาแล้วนะจ๊ะ อันนี้น่าจะผ่อนประมาณ 8,000 กว่าๆนะครับ ก็มีเข้ามาหลายคันแต่ว่าราคายังไม่ออกอะเนาะ ลูกค้าสนใจรถรุ่นไหนสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะ นี่ Mazda 3แล้วมี เป็นแบบซีดานเลย
อือหือ
ให้ดูหน่อยให้ดูหน่อย นี่อย่างเฟี้ยว
โอ
ลูก้ค้านี่ปี 20 นะครับ มาด้าปี 20 เท่มาก แต่ว่าอันนี้เก็บงานอยู่เดี๋ยววันหลังพามาดู
ใช่
นี่ครับเราขาดแคมรี่ไปคันหนึ่งไหมนี่
เนี่ย
เนี่ยมีแคมรี่มีแจ๊สนี่ไง อ่ะ
กระปุกนิก
แคมรี่ อันนี้ยังไม่ได้เก็บงานเลยนะ
ครับ
เดิมๆเลยลูก งาน แคมรี่ 2.0G ปี 2019 นะครับ สีขาวโคตรสวยเลย อ่ะ ดูตัวหน้ารถหน่อย อันนี้คือยังไม่ได้เก็บงานเลยนะ เดิมๆเลยสวยมากนะครับ ราคายังไม่ออกเหมือนกัน อันนี้เพิ่งเข้ามา แต่ถ้าใครสนใจพูดคุยกันได้นะจ๊ะ
จ้า
อ่ะ ไปดูนี่ดีกว่าแจ๊ส นี่ ตัวนี้ตัวอะไรนะ อีกแล้ว ลืมชื่อรุ่นอีกแล้ว ตัว V เหรอ
วี
ตัว V ใช่ไหม
เออ
ตัว V plus เปล่า หรือ V ธรรมดา
จำไม่ได้ว่าพัดไหมถ้าพัดมันจะของ
นี่ครับบอกอะไรเนี่ยจำไม่ได้ได้ไง ก็เขาจำไม่ได้อ่ะ
สนใจบริจาค ตับปลาเพิ่มได้นะ
สนใจบริจาคน้ำมันตับปลาหรือว่า
ส่งมาเป็น
พวกวิตามิน B อะไรอย่างนี้ได้นะครับลูกค้า จำไม่ได้อ่ะ
ขอเป็นวิตามิน 2B
ระหว่างนี้ คือของโปรโมชั่นนะครับ 30,000 บาทก็จริงนะแต่ว่าก็ ถ้ามาคุยหน้าร้านเพิ่มได้นะมีให้เพิ่มเติม นะครับนะเพราะเดือนที่แล้วปล่อยรถไปเยอะมากๆนะครับเดือนนี้ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นอันนี้คือเท่าไหร่ละ5
อ่า
วัน
เออ
วันนี้วันที่5ป่ะปล่อยไป4 คันละ
เออเออ
น่าจะ นี่ขนาดยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะเนี่ย แจ๊สอยู่ไหนอะแจ๊ส 1.5 V Plus นี่ไงไม่ 70,000 โล นี่ ทำแม็กให้ใหม่ และอันนี้บอกเลยนะแม็กอันนี้ผมเลือกเองนะจ๊ะ <laughs> ผมเลือกเองว่ะผมว่าแบบนี้มันสวยอะหรือว่าไงอะ
สวย
ถ้าทุกคนไม่ชอบก็บอกก็ได้นะแต่ผมจะโดนด่าแค่นั้นเอง <laughs> บอกเลือกมาลูกค้าไม่ชอบผมว่าสวยลูกค้านะตัวนี้ราคานะ ตัว V Plus ใช่ไหมปี 20 ด้วยเลขไมล์ 74,000 75,000 ผ่อน 8,000 ต้นๆนะสวยเลยลูกค้าไมล์น้อยปีใหม่แม็กสวย
เฮ้ย
นะคนเลือกแม็กก็น่ารักนะ ได้เลยนะลูกค้า <laughs> ลูกค้าสนใจรถรุ่นไหนเพิ่มเติมไหมครับเพราะว่าวันนี้ประมาณนี้เนาะ
เออ
เอาจริงป่ะเนี่ยเราพาดูเกือบรอบเต็นแล้วนะ
เออ
เกือบทุกคันแล้วนะ
เหลือในรถข้างนอกอ่ะยังไม่พา
อ๋อเหลือพวกนี้ใช่ป่ะ ลูกค้าดูไหมเพิ่ม
เต็นท์นะพี่
ครับ เหรอ ไหนดีกว่า
เฮ้ย
รถสวยจริงลูกค้าคือถ้าลูกค้าสังเกตนะครับรถโซนนู้น โซนที่เราเพิ่งไปดูตรงนู้นอ่ะมันจะเป็นรถที่เรายังไม่ได้เก็บงานนะแต่ถ้าโซนนี้ลูกค้าลองดูอันเนี้ย เนี่ย อ่ะกับโซนนี้ เนี่ย คือโซนที่เราเก็บงานครบลูกค้าคือรถที่เราทำเนี่ยเราทำสวยแบบ
ทำถึง
สวยจัดอะสวยทำถึงใช่เรียกว่าทำถึงลูกค้าอ่ะมาดูดีกว่าอันนี้น่าจะเป็น6คันสุดท้ายแล้วครับก่อนจะไป ยาริสนะครับ 1.2 ตัว G ปี 18 อันนี้เป็นตัว A ทีมนะยาริส A ทีมนะครับราคา 385,000 บาทไมล์ 90,000 โล นะลูกค้าผ่อนประมาณ 6,000 ตลอดสัญญาส่วนลด 30,000 มีให้นะครับ จุด0ตัว C ปี 6 เลขไมล์ 90,000 โลเหมือนกันเอ้ยอันนี้น่าจะ 80,000 ว่ะ อันนี้ 80,000 อันนี้ 90,000 นะปี 16 ไมล์ 90,000 เครื่อง 2,000 ตัว C ปี 16 นะครับ 405,000 บาทนะส่วนลด 30,000 เช่นกันนะครับมาตัวดีกว่านี่ยาริส 1.2 G Plus เป็นแต่ตัวนี้เป็นตัวแฮชแบ็กนะตัวท็อปสุดเลยลูกค้านะครับกับราคา 425,000 บาทชุดแต่งรอบคัน เบาะหนังหน้าจอกล้องส่องถอยมีให้ครบนะครับ 425,000 บาทผ่อน 7,000 ต้นๆมาข้างหลัง Vios 1.5 ตัวมิด
มิด
จะเล่นมุกอะไรสักอย่างแต่ลืมแล้วอ่ะ 1.5 ตัวมิดปี 2019 นะครับ เลขไมล์คือ 70,000 โล
เออ
สีขาวสวยมากนะจ๊ะคันนี้ ก็ คันนี้น่าสงสาร
ทำไมฮะ
มีลูกค้าจองมาแล้ว
อ๋อ
แต่ไม่ผ่าน
โอ้ย
ลูกค้าไม่ผ่าน
โอ้
นะครับ ได้น้องอดเลย
เออ
ไม่เป็นไรนะลูกเดี๋
นี่ขนาดไม่กอไม้ไม่กลับไม้แต่ยังไม่ได้กลับบ้านเลยอะ
ยวมีคนพาไปรับนะไป อ่ะมาเอาติส <coughs> มันเจ็บคอจังวะ อ่ะเอาติส 1.6 ตัว G อันนี้ปี 19 445,000 บาทนะครับตัวนี้ 445,000 บาท ส่วนลด 30,000 บาทให้นะครับลูกค้า
มีใครสนใจอ่ะ จะพึ่งมะนาวไหม
มันน้ำมือมะนาวเข้าหน่อยนะ 445,000 บาทนะ อันนี้คือยาริสตัวท็อปปี 2019 เลย
หลามมาให้กล่องอุ้ย
อุ้ย ครับ อะไรก็ได้ตอนนี้ผมขอชอบมากนะ สวยๆเลยนะลูกค้าสีขาวนะครับ ก็ตัวนี้เป็นโฉมเขาเรียกว่า minor change แต่มันจะเป็นโฉมก่อนปัจจุบันนะ
อ๋อ
อ่ะตัวนี้ก็น่าจะเหลือไม่ค่อยเยอะ มันเหลือเยอะ <laughs> เพราะของเรา
อ่า
คัดประวัติคัดสภาพ
ครับ
รถเราไม่มีชนหนัก ไม่มีจมน้ำไม่มีตัดต่อ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีกอใหม่ รถของเราทุกคันเนี่ย เราตรวจสภาพ เราตรวจเช็คประวัติตั้งแต่ประวัติเข้าศูนย์
อ่า
ประวัติการเปลี่ยนอะไร
ครับ
การขอเบิกนู่นเบิกนี่ว่ามีชนหรือเปล่าอ่ะ
เออ
อันนั้นเราก็ตรวจ
ใช่
นี่ มี inspection ด้วย
ตรวจกี่จุดนะ
ตรวจ190กว่าจุดบวกอ่ะ
เฮ้ย
ตรวจให้
ตึงตึง
ลูกค้าของดี นะแล้วเอามาเก็บงานสวยลูกค้า
ครับ
รถปี 19 ใช่ไหมยางอ่ะ ปี 20 ปี 22 แล้ว
เออ
คือเราเปลี่ยนให้ครบ เราเปลี่ยนให้ลูกค้าเอาไปใช้ได้